สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพปัตตนิเล็งลัคนา และเป็นดาวองค์เกณฑ์อยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัสเจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่สมพล อีกทั้งดาวมฤตยูเจ้าเรือนพันธุเป็นดาวกิตตสัตตะเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนดาวอังคารและดาวพฤหัส อีกทั้งดาวเสาร์เจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนพันธุโคจรสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรซึ่งส่งผลดีด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน อีกทั้งดาวต่างๆตลอดเดือนนี้ก็มีทิศทางและแนวโน้มที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักร ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ช่วงนี้ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะ โยกกับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งด้านการลงทุนหรือการหาเงินช่วงนี้ มักจะมีโชคไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจด้านการเงินด้านใด ก็มักจะประสบผลสำเร็จอยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งช่วงนี้ยังมีเพื่อนฝูงมิตรสหาย ผู้ใหญ่และผู้ที่มีอำนาจสูงด้านการเงินให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอยู่อย่างตลอด ส่งผลให้สภาวะด้านการเงินและการหารายได้ด้านการเงิน ดำเนินไปด้วยความราบรื่น สำหรับช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และรายได้ด้านการเงินที่มาจากการขนส่งทุกชนิด สำหรับการลงทุนธุรกิจด้านการเงินหรือการหาเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการทำธุรกิจการเงินที่เกี่ยวกับด้านการเดินทางไกล มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งด้านการเงินจะกลับกลายมาเป็นมิตร ทำให้เจ้าชะตามีโอกาสได้ทำธุรกิจใหญ่ด้านการเงินอย่างไม่คาดคิดส่งผลให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีการริเริ่มพัฒนาด้านการหาเงินในรูปแบบใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้ด้านการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่อยู่ในแนวโน้มและทิศทางที่ดีดังนั้นจะริเริ่มลงทุนทำธุรกิจการเงินใดๆในช่วงนี้ ควรรีบตัดสินใจให้ฉับไว พิจารณาให้รอบคอบอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปโดยง่ายจะสร้างสภาวะด้านการเงินให้ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนตนุ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นองค์เกณฑ์เป็นคู่สมพล อีกทั้งดาวพฤหัสอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนพันธุ ที่เป็นดาวกิตตสตะเกณฑ์เป็นคู่ลี้ลับคู่มองการไกล และดาวพฤหัสโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่มิตร และดาวพฤหัสโยกกับดาวพุธที่เป็นทั้งเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะอีกทั้งดาวพฤหัสยังโยกกับดาวราหูเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่เศรษฐกิจคู่ค้าขายและเล็งลัคนา จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะยกเข้าสู่ราศีสิงห์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร วันที่ยี่สิบหกและวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมถุนและดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพลาภะ ส่งผลให้ครึ่งเดือนหลังนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านธุรกิจงานใหญ่ที่มีรายได้สูงยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ และรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมโคจรสถิตภพสุภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรทำให้ช่วงนี้สภาวะแห่งการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่ขยันขันแข็งด้านการงานมีความคิดแคล่วคล่องและมักมองเห็นลู่ทางด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงได้เป็นอย่างดีส่งผลให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการงานช่วงนี้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงสำหรับด้านการงานระยะแรกอาจจะต้องขยันขันแข็งและเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็จะส่งผลประโยชน์ในผลงานให้สูงคุ้มค่าในภายหลัง สำหรับช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงาน และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้ด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจการเงินเช่นงานที่เกี่ยวกับการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินถ้าได้ลงทุนหรือทำธุรกิจการงานในด้านนี้ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิด ช่วงนี้ด้านการค้าขายจะเจริญพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก และมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้มีกิจการเป็นของตนเองสำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างหรือรับราชการด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานมีมากเป็นอย่างสูงและจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับช่วงนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และงานที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจการขนส่งทุกชนิด สำหรับการริเริ่มลงทุนหรือการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้การลงทุนธุรกิจต่างๆด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จดังความคาดหมาย อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการงานเป็นมรดกที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองหรือด้านกิจการต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับข้อควรระวังด้านการงาน ช่วงนี้การลงทุนทำธุรกิจด้านการงานอย่าไว้ใจหุ้นส่วนหรือศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด้านการงานที่แสร้งทำมาเป็นมิตรและลูกน้องบริวารคนสนิทที่อยู่ใกล้ชิดและผู้ใหญ่บางคน อาจสร้างความเสียหายด้านการงานและชื่อเสียงเครดิตด้านการงานให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด ดังนั้นการร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจต่างๆจะลงชื่อในเอกสารหรือสัญญาข้อผูกพันใดๆควรพิจารณาให้รอบคอบอย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไป โดยไม่ยั้งคิดเพราะตัวเจ้าชะตาเองก็มีส่วนที่อาจจะสร้างความเสียหายและเครดิตด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะ เป็นคู่ประชาสัมพันธ์และดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกดุมภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่มิตร และดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นองค์เกณฑ์เป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน อีกทั้งดาวอาทิตย์โยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนพันธุ ที่เป็นดาวกิตตสตะเกณฑ์อีกทั้งยังตรีโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่เสี่ยงโชคคู่เสื่อมเกียรติและตรีโกณลัคนา จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ระยะนี้ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์โคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่สมพล ส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรและพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมากสำหรับธุรกิจการงานด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและการขนส่งทุกชนิด ช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีและมีแนวโน้มที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมถุนและดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกัน ส่งผลในช่วงนี้ด้านการงานก็ยังอยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวร และพัฒนาก้าวหน้าเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบ ส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและใช้ความมุมานะพยายามด้านการงานอยู่บ้างแต่ก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโคจรสถิตภพกัมมะโยกกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนอริที่ภพมรณะ เป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน อีกทั้งดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานยังจตุโกณกับดาวพฤหัสดาวมฤตยูและจตุโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวศุกร์ ระยะวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมโคจรสถิตภพกัมมะ สำหรับคนโสดในช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีถึงแม้จะมีโอกาสได้พบรักและคิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตรักเจ้าชะตาอาจจะต้องพบกับความเหน็ดเหนื่อยทำงานตัวเป็นเกลียวเพื่อจะหารายได้มาหาเลี้ยงผู้ที่ได้พบและครอบครัวของผู้ที่ได้พบ ทั้งนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพกัมมะเจ้าชะตาจึงอาจจะต้องพบกับเวรกรรมอย่างชนิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สมกับคำว่ากัมมะ ทางที่ดีตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนควรอดใจรอไว้ก่อนเป็นการดีครับสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักทำมาหากินร่วมกันและจะประสบผลสำเร็จในธุรกิจด้านการงานและการหาเงินสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างสูง ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักอย่างสดใสหวานชื่น และปรองดองกันเป็นอย่างดี สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใด ที่ยังไม่มีบุตรธิดาและต้องการมีบุตรธิดา ระยะนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้บุตรธิดาดังหวัง บุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีความรู้ความสามารถและจะนำชื่อเสียงเกียรติยศมาให้แก่วงตระกูล สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆมาให้ชื่นชมในครอบครัวสำหรับบุตรธิดาที่เติบใหญ่และมีอาชีพการงานแล้วจะเป็นผู้ที่ให้การพึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือครอบครัวเป็นอย่างดีอีกทั้งยังจะนำชื่อเสียงและเกียรติยศด้านใดด้านหนึ่งมาให้แก่วงตระกูล สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพุธ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพสุภะ ช่วงนี้ดาวพุธอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ ส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากในธุรกิจด้านต่างๆส่งผลให้มีโชคลาภใหญ่ที่มาจากธุรกิจด้านนี้เกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนเจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมด้านอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินเงินทองหรือจะได้รับมรดกตกทอดในธุรกิจต่างๆทั้งด้านการเงินและด้านการงานจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆซึ่งเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติ อีกทั้งระยะนี้ธุรกิจการเงินและการหมุนเงินดำเนินไปอย่างราบรื่นส่งผลให้เกิดโชคลาภที่มาจากด้านนี้อยู่อย่างไม่ขาด สำหรับการริเริ่มสร้างผลงานในธุรกิจต่างๆในช่วงนี้ จะโชคดีประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป สร้างชื่อเสียงและเกียรติยศในผลงานจนเป็นที่เลื่องลือ ส่งผลให้เกิดโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านนี้อยู่อย่างบ่อยครั้งสำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้ให้พึงระวังมิตรสหายลูกน้องผู้ร่วมงานหรือผู้ใหญ่บางคนอาจสร้างความเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเจ้าชะตาอย่าไว้ใจใครให้มากนักโดยเฉพาะมิตรสหายและลูกน้องคนสนิทอีกท่านจะลงชื่อในเอกสารสัญญาหรือข้อผูกพันใดๆด้านธุรกิจการเงิน ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ อีกทั้งจะมอบหน้าที่การงานสำคัญให้ผู้ใดได้รับผิดชอบควรระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนสนิทที่อยู่ใกล้ตัว อาจสร้างความเสียหายด้านโชคลาภหรือที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ และดาวพุธโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนอุตตะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่มิตร โยกกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นองค์เกณฑ์เป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งดาวพุธยังตรีโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และตรีโกณกับลัคนา จึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์โคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ช่วงนี้ด้านโชคลาภที่มาจากธุรกิจการงาน และธุรกิจการเงินอีกทั้งโชคลาภที่มาจากการลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงอำนวยผลประโยชน์ด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศเหนือทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางตะวันตกสำหรับการคำนวณหาทิศทางจุดเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยประจำในปัจจุบันใช้เป็นศูนย์กลางสังเกตหาทิศทางต่างๆให้ดีและเดินทางไปตามจุดประสงค์ในทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาดังกล่าว สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคลติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีพิจิกครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือ เลขสามเลขประจำตัวตน เลขห้าเลขแห่งการเงิน เลขหนึ่งเลขแห่งการงานเลขสี่เลขแห่งโชคลาภเลขสองเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้างสำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขหนึ่งเลขแห่งการงานปักธูปหกดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวาย เลขห้าเลขแห่งการเงินปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ เลขสองเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบห้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติ เลขสี่เลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ